คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับอยู่ในส่วนเกมยิงปลานะครับและเข้ามาที่ค่ายเกม Spadegaming นะครับเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตัวเกมตรงนี้นะครับ Fishing War นะครับหรือประมงศึกนะครับเข้ามาแล้วก็จะเจอตรงนี้ครับหรือว่าใครจะเข้ามาใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้กดนะครับมีระบบออโต้ให้กด นะครับเข้ามาได้ครับกดมาแล้วก็ไม่ยากเย็นทำตามขั้นตอนไม่เพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ นะวันนี้มีตรงนี้ครับที่เห็นกันอยู่ตรงนี้คือ3ห้องครับ Junior Expert และ Godlike นะครับราคากระสุนต่อ1นัด 0.1 หรือ 0.10 นะครับ ถึง10 บาทต่อ1นัด Expert ก็1บาทต่อกระสุน1นัด100 บาทกระสุน1นัดนะครับ10 บาทต่อ1นัด200 บาทต่อ1นัดครับอันนี้ห้องใหญ่ตามจำนวนเงินทุนของเราครับใครอยากเล่นเท่าไหร่ลงเข้าไปเลย วันนี้ของผมมี 2,500 บาทผมไป Junior ครับห้องเล็กสุดนะ ชอบที่6 บาท นะ ถ้าใส่ยอดเยอะมันก็จะเล่นแป๊บเดียวนะว่าให้รู้แพ้รู้ชนะเป็นหมูอะไรนะ จะหมูหรือจะจ่าอะไรเงี้ยนะมันจะรู้เลยนะ
โอ๊ย
ยอดเราเยอะอ่ะ <coughs> อันนี้6 บาทครับกลางๆนะกลางๆไปดูกัน ยอดกลางๆ
คุณได้รับหมวก
อยู่ๆก็ได้เงินมา60 บาทเฉยเลย โอ้ย
หยุด
กินกระสุนอิ่มกันไปถึงไหน
ด้วยพลังแห่งตัว
โชคดีเข้าเป้า โอ๊ย
กลับมาครับยังอยู่ 2,536 นะยังไม่หายไปไหนเยอะนะครับยังอยู่ก็ เท่าไหร่ กำไรอยู่18 บาทแหมเยอะมาก18 บาทยังไม่ได้ข้าวจานหนึ่งเลย เพิ่งจะได้ไข่ดาวนะเดี๋ยวหาค่าข้าวสวยก่อน ยิงตรงไหนอ่ะขบวนมาเหรอเอาไป เก็บให้หมด นะครับเก็บให้หมดยิ่งตัวเล็กสีชมพูนี่ก็เก็บได้นะสีชมพูเก็บได้อยู่ แต่ถ้าเป็นกุ้งเนี่ยผมมองว่ามันจะแข็งแรงมากเกินไหนนะเสียแล้ว ใครบ้างเราไม่อยากจะเสียแต่เราเนี่ยไม่อยากจะเสียคนนึงละ เรา ต้องได้เท่าไหร่แล้วได้อะไรนี่สิ โอ้หายไป200เนาะ
โอ้ไม่นะ
200หายไป 200หายไป200
หยุดนะ
ยังไงฮึบโอ้โห200กว่า
โอ้ไม่นะ
โดน หายไป100 กว่าบาทนะครับไปมาแล้วครับชุดใหม่อันนี้ มังกรครับทิ้งที่มังกร7 บาทอยู่ตรงไหนครับมังกรมาเร็ว ไป โอ้นี่แข็งแรงครับ วันนี้แข็งแรงมังกร
โอ้ไม่นะ
แข็งแรงของใครอ่ะโอ้โหไม่ใช่ของเรานะมังกรมาแต่ไม่ใช่ของเราครับ เรามาได้วงนะมังกร ตายไปแล้วแต่ไม่ใช่ของเราเสียดายจัง ลูกศรโอ้โหได้มา80 80มา560ก่อนครับ560ก่อนเป็น 2,450ยังเสียอยู่50 บาทครับมาดูมังกร ตัวที่2ครับ อยู่ไหน อยู่ไหนมาครับ ครับ ไม่ใช่ของเราอีกแล้ว โอ้โหเขาได้ดาบ2มาแล้วนะ2 รอบแล้วนะ โอ้โหเขาได้ไป2 รอบแล้วนะ
อาลูเตอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
เราได้กระสุนฟรีครับ40 กระสุนมามังกรมา เดี๋ยวสิจะรีบยิงไปไหนยังไม่ได้กดเลย นี่หมดไปแล้วครับกระสุนฟรีหมดไปแล้ว ก่อนครับ ของใครอ่ะของใครอ่ะ โดนไหมเรียบร้อยครับมาหาเราแล้วนะ จะจบเลยไหมมาดูกันครับยอดเท่าไหร่ครับ525มีอีกไหมมีอีกไหมเอ้า3 ดอกครับ3 ดอก4 ดอกไหมโอ้โห3 ดอกครับได้1,050 บาท ก็มา2,900เพิ่งจะได้มาแค่เท่าไหร่เอง400เนาะ400เองอะ ไม่ได้เติม
อาลูเตอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
ดอก เอามังกรมาอีกครับ 3,200ตรงนี้หยุดใครหยุดก็หยุดได้นะครับใครหยุดหยุดโอ้โหมึงยิง2 ทีตายเลยเหรอ ใครหยุดหยุดได้นะผมหยุดไว้ก่อนนะ3,241 บาทแล้วก็ได้มา741 บาท นะครับ700ก็ถือว่า บวกแล้วล่ะนะเหมาะแล้วล่ะครับ700 กว่าบาท มักน้อยครับมักน้อยงบน้อยมักน้อยวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน นะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ